มาดูมาดู ว่าจะใหญ่แค่ไหน
พ่อกำลังตำอยู่แล้วจะกลางยังไงคราวนี้
มันมาติด
หืม
นี่ไงแม่ออฟเดี๋ยวพอพอได้ป๊อปก็ดึง
ติดยังไง
พอเราขยายป๊อปก็ดึงเชือกมาทางนี้เลย
ดึงเชือกมาทาง
มันก็
อ๋อ
นี้เลย
จะลากกันมา
แสดงว่าต้องแก้ที่นู่นใช่ไหม
นี่ไงมันสองหูนะครับนี่ไงแม่ออฟมันสองหูใช่ไหม เห็นไหมสองหู
ใครที่จะมานอนที่ค่ะวัดนี้ก็มี
ฝั่งตรงข้ามกัน
อ๋อจ้ะ
มุ้งค่ะ
ก็เอาเชือกมาดึง
ใหญ่มากเลยนะคะ
ต้องแก้ทางนั้นนะพ่อ
แก้เชือก
จะได้ดึงมานู่น
นอนกันประมาณ โอ้
เราไม่กลางหรอก
สี่สิบห้าสิบนั่นนะคะ เพราะว่า
เอาไว้ซะ
กว้างมากเลยนะคะนี่
เอาไว้ให้คนมาปฏิบัติธรรมเข้าไปนี่แต่ต่อไปถ้ามันเป็นหนาเราก็จะไม่มียุงแล้วค่ะแม่ถิน
ไม่มีค่ะ นี่ด้านนี้ก็มีนะ อยู่มุ้งน่ะ
แต่เราขึ้นทางขึ้นทางที่แยก
ใหญ่มากเลยนะคะ
โอ้ร่มรื่นมากเนาะถ้านอน
เราขึ้นไปร้องไห้นะ
น่าอยู่มากเลยนะคะ วัดภูหลวงนะคะ
นอนอยู่
วัดภูหลวงแห่งนี้นะคะ
หนหวยได้ไล่ระวังหนหวยเอ้ย
โอ้บรรยากาศค่ะ สะอาดสะอ้านแล้วก็ค่ะ น่าอยู่มากเลยนะคะ วัดนี้นะคะ
ไม่ได้โดยอิสระแล้วหมอได้เรา
พระอาจารย์อะไรนะ
กว้างมากเลย
มันเหนื่อยนั่นนะมันเหนื่อยมันอ้าปาก
ค่ะ ญาติโยมที่มาก็ค่ะ
มาอ๋อ
มาปฏิบัติธรรมนะคะ ก็มานอนที่นี่ได้นะคะ
ว่าด้วยหนหวยเด้อโชคลาภ
กว้างมากจริงๆนะคะ เสาไม่รู้กี่ต้นนะคะ นับไม่ถ้วนเลย สามสิบสอง โอ้ สามสิบสองต้นนะคะ ค่ะ ฝั่งนี้ก็สิบหก ฝั่งนี้ก็สิบหกนะคะ
ไม่ใช่โสระพีค่ะ เป็นแม่ตะเคียน
สามสิบสองต้นนะคะ
มาจำศีล
โอ้ย วัดพระอาจารย์สมบัตินะคะ
โอ้ยจำผมไม่ได้
กว้างมากเลยนะคะ วัดแห่ง
เอา
ดีนะ
นี้
ลืม
ดีนะพี่ใหญ่พี่หลวงเขาดูน่ะดูถูกไม่ใช่ดูผิด
ถูกต้องครับ
ค่ะ เราก็จะไปดูนะคะ ไปดูเจ้าแม่ตะเคียน ไปขอดูหวย ถ้าใครมีโชคมีลาภก็จะได้นะคะ
ทำเป็น ทำเป็นหอชมวิวเนาะทำตรงนู้นเนาะทำขึ้นไป
โอ้อย่าทำเลย
ไม่ได้ชมเลยเนาะ
เฮ้ยใครมาชม
นี่ค่ะ
ไม่มีใครมาชมยังไง
ถ้ำผาแอกนะคะนี่ค่ะ
มีคนมาก็ขึ้นดูชมดิ
สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อยู่ข้างบนนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ภาพ ค่ะ ถ้ำภูผาแอกนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ ถ้ำแห่งนี้นะคะ ก็มี บรรยากาศดีงามมากเลยนะคะ คุณจำรัดนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้ำผาแอกนะคะ แม่ถินพาไปมาดูนะคะ วัดภูหลวงนะคะ วันนี้ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ภูหลวงนะคะ นี่นะคะ
อ้าวคือมืดฉันนี่คือกล้องเมตรสามเนาะจ้ะ
วัดภูหลวงนะคะ
ตาไม่เห็นท้องท้องเลย
ค่ะคุณตั้งโอค่ะพามาดูวัดภูภูหลวงนะคะวันนี้แม่ถินไม่ได้ไป
ดูสิคะเอฟ ซีดูเอานะคะว่าเอ่อมีเลขอะไรบ้าง
ทอดกฐินกับลุงนะคะเพราะว่าไม่มีรถไปค่ะ
คุณแม่นะมองไม่เห็นเด้อ
ว่าจะไปรถลุงฟื้นก็ขี่มอไซค์นะคะก็เลยไม่ได้ไปนะคะ
ให้ดูเอานะคะทุกคนอันนี้เป็นแม่สร้อยสุวรรณีนะคะ
ก็เลยมาที่ไร่
แล้วก็แม่เกศแก้วเทวีนะคะมีอยู่สอง
ภูหลวงนะคะ ของแม่ออฟนะคะ
มีมีอยู่สองนะคะมีสองเจ้าแม่นะคะอยู่นี่ แล้วเราก็ไม่ค่อยมาค่ะ
ค่ะดูเอาเองนะคะว่าถ้าใครนะคะ มีดวงมีบุญวาสนาก็จะมองเห็นนะคะ
ใช่ค่ะถ้าใครมีบุญก็เห็นเลยค่ะคอยมาจากนู้นถนนเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเลขอะไรเนาะ
ค่ะ ใครที่มีบุญมีวาสนาก็
เอฟ ซีมองมาดูสิคะว่าเห็นอะไรกันบ้าง
จะดูนะคะ จะรู้นะคะ ก็เป็นบุญนะคะ ถ้าใครเห็นนะ
อ๋อไปไปดูป้าบัวค่ะเลย
แดดเนาะร้อนเนาะ
ไม่ได้ทอดค่ะเสาดิ เสาดิเอาบอแมนป้าเป่า
มองดูนะคะถ้าใครมีนะคะ ถ้าใครมีบุญวาสนาก็ดูกับแม่ออฟนะคะ
เสาด้วยค่ะบอแมนพ่อเป่า
จะเห็นเลยนะคะ
สาธุสามตัวตรงๆสุดยอดเอ้าได้แล้วเหรอคะ สามตัวตรงๆสุดยอดวาซาน เอฟ ซี เห็นอะไรอย่างเนาะแบบนี้ แต่บางทีคนเข้าได้กันเยอะนะคะทุกคนไม่ไม่ได้ว่าเอาดี
ค่ะ มาขอก็ได้นะคะ เป็นบุญวาสนาของ
เพราะว่าเป็นบุญของเขาเขาได้สามตัวเต็มๆมันนู่นแม่มาส่งนานแล้ว
ใครของมันนะคะ ค่ะมาดูฝั่งนี้ก็จะเป็นนะคะ
น่าจะเป็นคุณวันไทยมั้งได้ ตอนนั้นนะคะ
ภูผาแอกนะคะ
ภาพเบลอค่ะ จริงเหรอคะ
ค่ะ ภาพเบลอนะคะ เพราะว่าแดดร้อนแล้วนะคะ
ได้ไหมคะได้หรือยัง
ต้องเข้าไปอยู่ภายในวัดถึงจะ
แม่นิ่งๆอีกนิด
มันก็จะค่ะนั่น ค่ะ เสียงอะไรแล้วนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นภู ค่ะ มาดูฝั่งนี้ก็จะเป็นภู ค่ะ นี่ค่ะภูเหล็กไฟนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ
ร้อนร้อน สัญญาณ เอ เอส ดีมากเลยเนี่ย ไม่หลุดเลย
ค่ะ นี่ค่ะร้อนนะคะ ไปอยู่ในร่มดีกว่านะคะ เพราะว่าแดดร้อนมากเลย
กี่คนละ
หนึ่งคน
โอ้ย
<laughs>
คุณนวลจันทร์นะบอก
มันก็เป็นแบบนี้แหละ คุณจำรัด
อืม
ค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ ภูผา ค่ะ วัดภูผาแอกนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ ค่ะ ไปฝั่งทางนี้ก็จะเป็น นี่แหละค่ะ ภูเหล็กไฟนะคะ เพราะว่าเรามาอยู่ที่วัดภูหลวงนะคะ ตอนนี้ แดดก็เลยมาอยู่ที่ร่มดีกว่านะคะ เพราะว่าแดดร้อนนะคะ บรรยากาศภายในวัดภูหลวงนะคะ แดดแดดแดดนะคะ อยู่ข้างนอกแดดมากเลยนะคะ พามาดูวัดภูหลวงนะคะแม่ถินไปไม่ได้รถไปกับเขานะคะ ทอดกฐินกับลุงพลนะคะ เพราะว่ามาไม่ทัน ค่ะ มาก็เห็นรถลุงฟื้นบอกว่านั่งโมไซค์ไปด้วยกัน แต่แม่ถินไม่ไปกับลุงนะคะ ถ้าไปรถใหญ่ก็จะไปอยู่แต่ก็ค่ะ แล้วก็มาส่งทีมงานของ คุณอิสระนะคะ จะกลับวันนี้ก็เลยมา พากันมาดูอยู่ที่วัดภูหลวงนะคะ ค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นโรงครัวนะคะ ค่ะ แล้วก็มาฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นสระ น้ำนะคะสำหรับเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะคะ ของพระอาจารย์ เป็นสระของพระอาจารย์นะคะ อืม <laughs> เป็นออกหมากออกผลแล้วนี่นะคะ เป็น สระเลี้ยงปลา น้ำก็กว้างอยู่นะคะ ปลาก็น่าจะมีเยอะค่ะ ว่าร่มรื่นมากเลยนะคะสระน้ำ แต่น้ำก็ไม่ค่อยใสนะคะ น้ำก็เป็นน้ำขุ่นๆ ปลาก็คงจะเยอะนะคะ แต่ค่ะ ว่าคงจะเกลือเสร็จแล้วก็เยอะเลยไม่มี ไม่มีปลาขึ้นมานะคะ เป็นโรงครัวนะคะ บรรยากาศ รอบๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นโรงครัวนะคะ ค่ะ รถไถนี้ค่ะ เป็นพระอาจารย์นะคะ ขับไปแล้วก็ค่ะ เวลามี เพราะว่าเส้นทางลำบาก พระก็เลยมีรถไถเดินตาม ระยะทางก็ไกลอยู่นะคะ ก็เลยนั่งรถไถเดินตามนี่ค่ะ ของพระนะคะ ไปบิณฑบาตนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ